สวัสดีนะทุกคนก็ มาเจอกับผม HereHuad คนเดิมนะเพิ่มเติมไม่มีถ้ามีเดี๋ยวบอกแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปตีบวกเช่นเดียวกับคลิปที่แล้วนะ ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมือทองซะเหลือเกินนะ <laughs> มา เริ่มกันเลยอย่ารอช้านะก่อนอื่นก็มาจัดการตัวล่ออย่างเช่นคลาดิโอบราโวนะไอ้นี่ก็ ฟอร์มค่อนข้างจะไม่ค่อยสะเดาเลย สงสารแฟนเรือใบกันนะ
Yes.
<laughs> ที่ปล่อยโจฮาร์ดออกไปนะโอเค เรียบร้อยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีแล้วกับการเป็นตัวล่อนะ เราก็มาถึง ตัวหลักของเรานะตัวแรก เราต้องติด เพราะว่าแต้มก็พร้อมอะไรก็พร้อม4+3อีกต่างหาก300 ล้านนะถ้าไม่ติดนี่ก็ น่าอาย น่าอายที่สุด นะ ก็ตัวแรกก็ต้องประเดิมให้สวยๆหน่อย ยิ้มสักฟันขาวเลยนะอาราบ้า มา อาราบ้าอาราบ้าอะไรกันเรียกไป ไป อัปเกรด ตัวแรก มันเป็นไปได้ยังไง โอ้โห สุดยอดไปเลย4+3แตกคลิปที่แล้ว4+1 2ตัวดันติดนะ งง งงงวย มาแต่นะเฮ้ยมาต่อสิ มาต่อกันที่บวก7มาร์คชวาเซอร์นะแต่ชื่ออย่างนี้นะชื่อต้นของเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตีบวก5ยังไม่ติดเลยนั่นมีบวก7มาให้ตี แต่มันดูน่าจะติดนะถ้ามันเป็น6+5มันก็ต้องมีโอกาสที่มันสูงขึ้น หน่อยหนึ่งนะ ก็เขาก็บอกว่าให้ตีล่อด้วยซึ่งก็ให้มาแล้วเป็น บุตรแห่งโอดินนะโกดินนั่นเองไม่เกี่ยวเลย ก็ตัวล่อ อย่างที่บอกกันนะหน้าที่ตัวล่อมันก็คือแตก ถ้าติดมันก็คือความมันก็คือความเสนอหน้า
Yes.
ดีนะ นายทำได้ดี หน้าที่ของนายก็หมดไปแล้วนะ ถือว่าสมบูรณ์แบบ มาชวาเซอร์นะเราไม่มั่นใจชื่อหน้าของมันเราก็ไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวจะโดนด่าเอาฟรีๆนะ มาแต้มก็พออีกแล้วนะ บวก7ลุย มา ก็ สะเดาไปแน่นอนนะสำหรับบวก7ครั้งนี้ ผมมีแววว่ามันต้องติด ถ้าผมคิดว่ามันติดแล้วมันก็ต้องติด มันจะแตกไม่ได้เด็ดขาด มาอัปเกรด ไป อีกแล้ว สองตัวแรกครับไม่สวยงามสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอยู่โอ้ได้บวก4นะ โอ้ถูกซะเหลือเกิน5,500,000โอเค ต้องขออภัยเจ้าของ ID นี้ด้วยและ ID ที่ผ่านมาด้วยนะ ที่เราไม่ได้ทำให้นายไปถึงฝั่งฝัน ไอดีต่อไปนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ยากอีกแล้วนะเป็นบวก7อาเจนร็อบเบนไอหัวไข่หัวโล้นหัวล้านของเรานั่นเอง378 ล้านมาไปไวเลยดีกว่าเพราะยังเหลืออีกหลายคิวอยู่เหมือนกันนะที่จะส่งมาให้ตีบวก เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ก็ถือว่าสะเดาไปเลย ก็เลยมีคนค่อนข้างจะส่งมาให้ตีเยอะเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณในการไว้ใจกันด้วยนะ มา บวก7ครั้งนี้ จะเป็นยังไง ต้องติดอยู่แล้วนะ ไอ้หัวไข่ แตกอีกแล้ว3ตัวรวดโอ้ ก็ค่อนข้างที่จะ แย่นะในคลิปนี้ แย่แล้ว <laughs> ตัวที่เหลือนี่ต้อง กู้ศรัทธาหน่อยนะ โอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ID ขอชมต่อไป ก็มาถึงอีกตัวหนึ่งนะก็เป็นจอห์นเทอร์รี่ขึ้นบวก5 122 ล้านด้วยกัน ก็เชื่อได้ว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่กู้ศรัทธาของผมขึ้นมานะ ก็เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าให้ใช้แต้มหรือเปล่าแต่เราก็ไม่กล้าใช้ เพราะเดี๋ยวเขาจะด่าพ่อแม่ของเราเอาที่เอาไปยุ่งกับไอดีของเขานะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปใช้นะ มากู้ศรัทธากันหน่อยนะเทอรี่ ถ้านายติดนะเราสัญญา ว่าเรานะ จะให้นายได้ปีเมียเพื่อนอีกสักคนหนึ่ง ไม่เกี่ยว นะ ล้อเล่นนะที่พูดไปเมื่อกี้นะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ซึ่งนายก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่านายก็คงไม่ทำอีก ก็ต้อง อภัยให้นายกับความผิดพลาดครั้งแล้วนะ โอเคครั้งนี้นายต้องกู้ศรัทธา ให้เราและให้คนที่ดู และคนที่ส่งมาด้วย ไป เทอรี่ 4ตัวรวดเป็นไปได้ยังไง โอ้ โอ้ สะเดาไปเลยน้อง มาต่อกันที่ CR7 นะ เจ็ดโดบวก6ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกสักนิดหน่อย แต่พอขึ้นบวก6แล้วมันก็ตั้ง173ล้านก็ถือว่าเอาเรื่องนะ มา ลุย โรนัลโดนายต้องติดเป็นตัวแรกให้เรานะ โอเค สักตัวก็ยังดีนะในคลิปนี้นะ มันยังไม่ติดสักตัวเลยจริงๆ มาตอนนี้เราก็ไม่ต้องพูดมากนะ พูดมากแล้วมันแตก พูดน้อยแล้วก็แตกอยู่ดี ใจร้ายซะเหลือเกินสำหรับเกมฟีฟ่าออนไลน์3นะ ที่เราไม่ได้ตีติดสักตัวเลย ตั้งแต่เริ่มคลิปมานะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจ หัวร้อนบวก5กอเซลนี่นะ รายต่อไปของเรา รอลองกอเซลนี่ 69 ล้าน ราคาอาจจะค่อนข้างถูกไปหน่อย แต่เจ้าตัวก็บอกแล้วว่าหากติดบวก5ก็ต่อบวก6ได้เลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าดูจากฟอร์มของเราที่ผ่านมาไม่ได้ติดสักตัวเลย ก็ต้องเป็นเรื่องยาก อย่าติดตัวนี้ <laughs> แค่บวก5ก็ไม่น่ารอดแล้วนะ ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะพยายามอย่างสุดขีด สุดขีดจำกัด มา อัปเกรดนะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่า ไอ้กอเซลนี้บวก5ยังไม่รอดเลย นี่แหละนะ วันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ค่อนข้างที่จะตีติดยากซะเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นไอ้เจ้าบุสเกตนะ บวก7 405 ล้านเลย งานยากอีกแล้วนะ แม่แต้มพอ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ที่แต้มพอนะ 300,000 แต้ม ไป อัปเกรดไปเลย อย่ามัวพูดมาก น่ารำคาญ เดี๋ยวเจ้าบุสเกตมันจะรำคาญเอาแล้วมันจะไม่ยอมติดให้นะ สักตัวก็ยังดีนะในคลิปนี้ มา 7 บุสเกต ก็พร้อมแล้วนะ ไป บุสเกต เราเห็นนายยิ้มเมื่อกี้ สวยงามนะ โอเค ไม่ได้ที่สะเดาไปเลยในที่สุดก็ติดแล้วนะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ติดสักที ดีใจด้วยนะสำหรับเจ้าของ ID นี้นะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินมาถึง ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ ก็เป็นเจ้าดีวอกโอริกิหรือว่าโอริกี้แล้วแต่จะเรียกกันเลย บวก7อีกแล้วก็ต้องติดตามไอ้เจ้าบุสเกตไปให้ได้นะโอริกิ แต่เจ้าตัวได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดแตกให้ไปตีบุฟฟอนด้วยนะ แต่เราว่าเราไม่ได้ตีหรอกไอ้เจ้าบุฟฟอนเนี่ยนายเก็บไว้เถอะ ว่าเราต้องตีตัวนี้ให้มันติดตั้งแต่แรกเลยเรื่องจะได้จบๆนะ มาแต้มไม่พอว่ะ เป็นไรไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่อะไรที่สำคัญขนาดนั้นนะ มา โอริกี้นะ โอริกี้โอริกี้ไม่รู้จะเรียกอะไรดี แต่ให้ติดก็เป็นพอใช่ไหมล่ะ มา ไปตัวสุดท้ายนะ ขอรอๆหน่อย2ตัวสุดท้ายรอๆ ไป ตัวสุดท้าย มา โอ้ย ตัวสุดท้าย ไม่เท่เลย นะ เป็นไร ไม่เป็น ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมา บวกให้เขาต่อเลยบวก5บุฟฟอนนะ4บวก3ไม่น่ารอดตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ง่าย เป็นเรื่องที่ปอกกล้วยเข้าปาก มา ไปเลย ไม่ต้องลุ้นติดอยู่แล้ว มันชักจะเกินไปใหญ่แล้วนะไอ้เจ้าฟีฟ่า ออนไลน์3ชักจะโมโห เฮ้ยได้บวก4คืนยังดีนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยติดแม่งแค่ตัวเดียว <laughs> สุดยอดไปเลยนะ โอเคก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าบ๊ายบาย